สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะ ก็เช้าวันนี้แอดเมย์ก็จะพาเลาะนะคะ <laughs> ยังไม่มีจุดหมายปลายทางเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ชมดอกหญ้าธรรมชาติข้างทางนะคะเพื่อนๆ ก็ชมสวนไร่นา สวนผสมนะคะเกษตรสวนผสมของชาวบ้านนะคะ ก็ที่อยู่ข้างทางนะคะ ก็ หลังหมู่บ้านเอ็ดเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียงกา ชมทุ่งนาข้าวเขียวขจีนะคะเพื่อนๆ ข้าวก็เริ่มไอ้นี่แล้วนะคะ ทุ่งนี้นะคะ เริ่มออกรวงปะปลายแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติสวยงามนะคะเพื่อนๆท้องทุ่งนา วันนี้เราจะเลาะไปไหนดี เมย์ก็ ยังไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้ก็ออกมาสายๆหน่อยนะคะ ก็ต้องรอปิดบ้านรอลูกไปทำงานแล้วเนาะ วันนี้ลูกก็มาทำงานใกล้บ้านแล้วก็จะออกสาย แม่ก็ต้องสายด้วยเพราะว่าต้องเก็บทำปิดบ้านแล้วดูเรื่องน้องหมูน้องแมว เรียบร้อยก่อนออกก็จะสาย เมย์ก็เลยว่า ทำคลิปนะคะทำคลิปเก็บไว้นะคะ ล่วงหน้าแล้วก็มาลงเช้าแล้วก็ก่อนออกมาแอดเมย์ก็จะลงคลิปให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นอกจากวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดอะไรเงี้ย ได้ออกเช้าก็ อ๋อบางทีบางวันเราก็ไม่แน่นอนนะคะว่าจะไปไหนยังไงก็ ยังไม่ตัดสินใจไม่ได้แผนล่วงหน้านะคะเดี๋ยวนี้ เมย์ เฉพาะกิจ <laughs> เฉาะกอมะม่วงนะคะ ไม่รู้ที่บ้านออก บ้างหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ธรรมชาตินะคะ สวนนี้งามมากๆด้านนู้นนะคะ เจ้าของสวนเขาก็ดูแลดีนะห่อ พืชผลไม้เขาก็ห่อนะคะ บ้านเอสเมย์ไม่ได้กินเลยเพราะกระรอกเยอะ กระรอกเยอะมากแล้วน้องเขาก็ไม่มีเวลาได้ไป <laughs> ดูแลเนาะเพราะว่าต้องดูแลแม่ด้วยบ้านสองหลังเนาะ บ้านแม่กับบ้านน้องก็อยู่ติดกัน
พรุ่งนี้อะขาย
ก็ปั่นเลาะไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆก็ยังไม่รู้ว่า ไปจุดไหนดีนะคะ จะเลาะไปที่ท่าน้ำ ไปชมทุ่งชมท่า <laughs> ก็ ไป ลองปั่นนะคะลองปั่นเลาะไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ไปด้านนู้นก็จะเป็นวัดเนาะ เมย์อยากไปชมบรรยากาศแบบกลางทุ่งนะคะกลางทุ่งนา ไปหาชมทุ่งนาทุ่ง อื่นดูบ้างนะคะ รถเยอะนะคะขนาดแอดเมย์ออกสายนะคะ เพราะว่าย่านนี้ปั่นถ้าเลี้ยวมาทางขวามืออันนี้จะเข้าเขต ที่มีโรงงานเนาะ ที่มีโรงงานเยอะ ถ้าปั่นเลี้ยวไปทางซ้ายมือก็จะเป็นแบบวัดเยอะวัดนะคะมีแต่วัด โรงงานจะน้อยแต่ด้านนี้ก็ นี่ค่ะ หญ้าธรรมชาติ บ่อ วันนี้วันพระนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ มาทำบุญกันเนาะ คนก็มาทำบุญกัน รถเยอะมากๆเมย์ก็หยุดก่อนนะคะวันนี้รถเยอะมากเลยนะคะวันนี้ แวะชมธรรมชาติข้างทางก่อนนะคะเพื่อนๆ สวน อ๋อ รอ วัดก็ทำบุญเสร็จแล้วนะคะก็ คุณตาเดินกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปนะคะ เราไปทำบุญกันกลับมาแล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะย่านนี้ ก็เดินไปหาทำบุญเพราะว่าย่านนี้วัดเยอะนะคะวัดติดกันหลายวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ แถวบ้านเอ็ดเมย์ไม่มีวัดอยู่ใกล้เลยนะคะต้องออกมาแบบ เอ็ดเมย์ปั่นออกมาแต่นี้ถนนสายนี้มันเอารถใหญ่ออกมาไม่ได้นะคะต้องเป็นมอเตอร์ไซค์กับจักรยานนะคะเพื่อนๆมันก็เลยลำบาก ออกถนนใหญ่ไปก็ ต้องออกถนนใหญ่นะคะมาทางด้านนี้ มีวัดเยอะจริงแต่ไม่สามารถเอารถออกมาได้ ต้องวิ่งอ้อมนะคะเพื่อนๆต้องวิ่งอ้อม ไป ซอยด้านนู้นนะคะด้านหน้าหมู่บ้าน พระอาทิตย์ก็ ขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปห้องไม่นอน วันก่อนก็ ปั่นมาได้เจอคุณลุงนะคะเพื่อนๆ ก็คุยกับแกนะคะเพลินเลยนะคะ <laughs> คุยกับลุงเพลินมากๆเลย กลับบ้านช้าเลยนะคะเมื่อวาน สายเลย ก็คุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้การเมืองมั่งอะไรมั่งนะคะก็ตามแนวความคิดของชาวบ้านเนาะ <laughs> ก็ว่ากันไป ลุงน่ารักนะคะคุยกับแกแล้วก็นึกถึงพ่อนึกถึงพ่อนะคะนึกถึงพ่อเราเหมือนพ่อเรานะคะ คุยแบบ คนแก่เนี่ยก็มีความรู้ ไม่ใช่แบบคนแก่สมัยก่อนเนาะทำแต่ท้องไร่ท้องนาเดี๋ยวนี้แบบ โลก โซเชียลมันนี่เนาะ มีทั้งทีวีทั้งมือถือเดี๋ยวนี้มีมือถือเครื่องเดียวนะคะ ทำได้ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ เปิดดูนู่นดูนี่ดู การเมืองดู หนังดูละครดูฟังเพลงอะไรได้หมดนะคะเพื่อนๆค่ะ แกก็มานั่ง เปิดเพลงนะคะบรรยากาศ ยุค 90 ให้ฟัง <laughs> ริมฝั่งแม่น้ำนะคะเพื่อนๆ ก็แบบโอ้เป็นอะไรที่ บรรยากาศดี อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆไปเราก็จะเลาะ ไปดูนะคะ ทุ่งนาทางด้านนี้มั่ง ว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ มีทุ่งนาตรงไหนน่าสนใจบ้าง เราก็จะปั่นเลาะไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปหาชมบรรยากาศ ตรงไหนดี ปั่นไปตรงไหนเราชอบเราก็แวะจ่อมนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่อะไรมากมาย ตอนนี้เขาก็ขุดเป็นไอ้นี่กันหมดแล้วเนาะ นี่นะคะ ที่ว่างเปล่านะคะ ยกล่องลงเป็นสวนเป็นอะไรนะคะ ก็ เลี่ยงภาษีเนาะเลี่ยงภาษีนะคะเพื่อนๆ เพราะไม่อย่างนั้น ภาษีเอาไปรับประทานเยอะ <laughs> เลาะวนลูปกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้แอดเมย์เป็นการปั่นออกกำลังกายไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ชมธรรมชาติด้วยนะคะในทุ่งนานี่ก็เขียวมากๆเลยนะคะ มีอีกด้านหนึ่งของ หมู่บ้านนะคะเพื่อนๆก็คนละโซน แต่วันนี้แอดเมย์จะเลาะ เข้าไปสายในเนาะไปชมบรรยากาศ ทุ่งนากับสวนชาวบ้านสายข้างในนะคะเพื่อนๆค่ะเลาะไป นี่ก็ยังกำลังยก ล่องใหม่ๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ วันก่อนแอดเมย์มายังไม่ทำเลยนะคะตอนนี้แบบโอ้แมคโครไม่ว่างเลยนะคะตรงนี้ก็ทำแล้วนะคะ ก็คือที่รกร้างอ่ะ <laughs> ตอนนี้เอามาแบบ ยกล่องลงยังไงก็ยกล่องลงสวนลงกล้วยลงอะไรไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ ทุ่งนา หมู่บ้านนะคะ ไม่รู้ว่าจะผ่านแอดเมย์จะปั่นไปถึงซอยที่ บ้านเก่าแอดเมย์หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ว่าซอยที่แอดเมย์จะเข้ามันน่าจะถึงก่อนละมั้งค่ะ จะเข้าไปหาชมสวนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกหญ้าข้างทาง วันนี้ออกสายก็เลยปั่นถนนใหญ่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ดูกบค่ะ ไม่รู้ซอยไหนนะคะที่แอดเมย์จะเข้าเดี๋ยว ใกล้ๆไปส่องดูก่อน ว้าว <laughs> ชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ปั่นระยะทางหลายกิโลนะคะเพื่อนๆแต่แอดเมย์ไม่ได้ทำคลิปยาวนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เมย์ก็ปั่นเลาะของแอดเมย์ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ออกกำลังกายนะคะเพราะช่วงนี้รู้สึก <laughs> ขึ้นอืดนะคะเพราะว่าทานข้าวเย็นเยอะ พอลูกกลับมาอยู่แล้วทำส่วนใหญ่ก็จะทำอาหารทานกันก็ เนาะเจริญอาหารนะมันมีเพื่อนทาน เมื่อก่อนเอ็นเมย์อยู่คนเดียวก็ ไม่ค่อยอยากทานนะคะอาหาร ตอนนี้ก็ได้ทาน อาหารพร้อมหน้าลูกนะคะ ก็เจริญอาหาร เอ๊ะมันเลยซอยเข้าหรือยังเนี่ย เมย์ก็จำไม่ได้นะคะ ซอยไหนไม่รู้ ไม่ได้มานานนะคะซอยตรงนี้ รู้สึกจะจำไม่ค่อยได้นะคะ ว่า น่าจะเป็นถัดจากหมู่บ้านนี้ไปหรือเปล่า เข้าซอย จะเป็นทุ่งนานะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอ เข้าไปดูนิดนึง ซอยไหน ว้าว น่าจะเป็นซอยโน้น ซอยข้างหน้าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวนะคะ เราเห็นนูนประปาหมู่บ้านเอ็ดเมย์ ซอยข้างหน้าหรือเปล่า ไปเลาะชมบรรยากาศสวนกันนะคะ ยกล่องสวยงามนะคะตรงนี้ นี่ โอ้ทำร่องสวยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยนะคะ ด้านข้างนี่ก็เป็นสวนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเป็นสวนเยอะเลยนะคะทางด้านนี้ สิบล้อนะคะ เข้าไปกลัวเป็นซอยตันนะคะ เอ๊ะมันถึงหรือมันเลยล่ะเนาะแอดเมย์เนาะ จำไม่ได้นะคะ เป็นป้ายข้างหน้า ลองดูก่อนเพื่อนๆ ป้ายข้างหน้าหรือเปล่า นะคะ สาธุสาธุ เดินทางปลอดภัย นี่นะคะ ธรรมชาติ ไปนะคะเพื่อนๆลองเลี้ยวเข้าไปนะคะ ก็ เมย์ไม่แน่ใจ <laughs> นี่นะคะบรรยากาศ ไร่นานะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นสวนนะคะ ก็ มีคนละซอยกับบ้านแอดเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็เลาะป่ามานะคะ เลาะทุ่งกันนะคะวันนี้ เลาะทุ่งนะคะ นี่ด้านข้างนี่เป็น น้ำนะคะ นี่ก็เลาะทุ่งนากัน บ้านหลังนี้ ข้างในนี่นะคะสวยงามเพื่อนๆ เป็นร้านอาหารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เป็นบ้าน เป็นบริษัทด้วยนะคะแต่ไม่กล้าถ่ายไป นะคะเพื่อนค่ะ ก็เป็นสวนเป็นสวน นู่นนะคะทางเข้าไปหมู่บ้านเอสเมนู่นนะคะเห็น ถัง <laughs> ประปานะคะประปา นี่เลาะมาอีกด้านหนึ่งนะคะหมู่บ้าน เลาะหมู่บ้านนะคะ เลาะเรื่อยมานะคะเพื่อนค่ะ วันนี้ปั่นให้ได้เหงื่อนะคะ วันนี้ปั่นให้ได้เหงื่อระยะทางหลายกิโลนะคะ แต่ว่าแอดเมย์ไม่ได้ทำคลิปหมดนะคะ บ้านหลังนี้สวยนะคะเพื่อนค่ะ ของฉันนะคะ ค่ะ ว้าย น้องควาย เพื่อน ดูนะคะ เออ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ปั่นมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตัดคลิปลงก่อนนะคะ เดี๋ยวก็คลิปจะยาวมากไปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ รับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ นี่นะคะ น้องควายนะคะ ก็กินหญ้าอยู่นะคะนี่นะคะ มีน้องนกอยู่ด้วยนะคะ น้องนกอยู่ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องนกกระยางนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ Thank you so much นะ Thank you so much นะคะ my friend นะคะ and you come support นะคะ my May Channel นะคะ and you watching คลิปวิดีโอ my May Channel. Thank you. Bye bye.